สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ไป เช่าหานะครับเหรียญจากแฟนเพจนะครับ ที่ส่งมาจะ ใช้เงินซ่อมบ้านทำทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ดูว่ามีโอกาสแท้ผมก็วิ่งไปดูมาแล้วก็ได้เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะฮะปี 2515 นะครับ มา 5 เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นเหรียญรูปไข่หลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลืองนะครับ ปี 2515 เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เหรียญรูปไข่หลวงพ่อเงินเป็นหลังเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับนี่วันนี้ก็ได้มา5เหรียญได้มา7เหรียญนะครับผม นี่เป็น15ล้วนๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี 2515 ล้วนๆเลยนะครับ แต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วฮะอันนี้เป็นพิมพ์มือเลข8นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มเหมือนกันพิมพ์มือเลข8มีโค้ดมีกิ่ง นะครับ เนื้อปากก้านะครับ อันนี้ก็แสนกว่าบาทเผื่อท่านใดมีนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์นับแบงค์ พระปั๊มเหมือนกันนะครับ พิมพ์นับแบงค์ เนื้อทองเหลืองนะครับ มีโค้ดเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ เกือบแสนฮะใครมีส่งมาดูได้นะครับ อันนี้เหรียญจอบเล็กที่เคยลงไปนะครับ นี่เหรียญจอบใหญ่ไม่สวยเดี๋ยววันหลังผมได้เหรียญสวยๆเดี๋ยวผมจะมาชี้ให้ดูนะครับว่าเราดูยังไงชี้ตำหนิยังไงนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับเรามาดูเหรียญขวัญถุงกันดีกว่านะครับ เหรียญขวัญถุงนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองแบ่งเป็นกระไหลทองแบบนี้นะครับ แล้วก็กระไหลเงินนะครับ จะมีเนื้อทองเหลือง กระไหลเงินกระไหลทองอย่างละ 5,000 เหรียญนะครับจำนวนสร้างในปี 2515 ออกวัดบางคลานนะครับ มีสร้างเท่านี้เลยนะครับ มีบล็อกเดียว เล่นง่ายจบง่ายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมดูอะไรเวลาผมไปซื้อนะครับทำไมกล้าจ่ายตังค์เหรียญหนึ่ง 40,000 30,000 กว่าบาทนะครับ5เหรียญนี่ก็หลายแสนอยู่เหมือนกันนะครับผม เวลาผมไปนะครับ ผมจะดู ด้านหน้าก่อนเลยฮะเราต้องทราบก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ ก็คือมีเครื่องปั๊มมีบล็อกหน้าบล็อกหลังแล้วก็ปั๊มแล้วก็ตัดขอบออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นความคมชัดเนี่ยเขาจะมากกว่าพระหล่อโบราณเยอะๆเลยครับ ความคมชัดเขาจะตึงเหรียญพื้นเหรียญเขาจะตึงไม่มีเม็ดผดไม่มีอะไรครับ นอกจากในบล็อกถ้ามันมีเม็ดผดมันก็จะมีทุกเหรียญแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหลังต้องไม่มีผดเลยนะครับ สักเม็ดเลยก็ไม่ได้นะครับผม นี่ ด้านหน้าผิวเขาจะเป็นเหมือนผิวส้มนะฮะด้านขอบด้านพื้นเหรียญข้างๆนะครับ นี่เป็นในบล็อกเป็นในพิมพ์นะครับเขาขัดบล็อกให้มันเป็นผิวขรุขระคล้ายๆผิวส้มอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อเวลากระไหลแล้วมันจะติดแล้วมันก็จะสวยนะครับ ดูเหมือนกันนะครับเหรียญกระไหลเงินก็เช่นเดียวกันครับผมเป็นบล็อกเดียวกันผิดกันที่กระไหลอย่างเดียว ราคาเล่นหาไม่ค่อยต่างกันมากนะครับกระไหลเงินกระไหลทองอยู่ที่สวย ถ้าสวยก็อยู่ในเรท 40,000 บวกลบอยู่แล้วนะครับกระไหลเต็มกระไหลอันนี้เขาไม่ได้ใช้นะครับ เป็นมาจากวิธีการสร้างนะครับ เวลาเขาทำกระไหลแล้วมันไม่ติดมันอาจจะเกิด เกิดความมันเกิดความชื้นอะไรอย่างเงี้ยฮะกระไหลแล้วเขาก็จะไม่ติดอันนี้ถือว่าสภาพสวย 80-90% อยู่แล้วฮะสภาพนี้ก็ต้องมี 40,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะครับเผื่อใครมีนะฮะส่งมาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งกระไหลเงินเหมือนกันนะฮะจะเห็นว่าพื้นเหรียญด้านข้างๆหลวงพ่อเนี่ยฮะ พื้นเหรียญเขาจะเป็น เซียนสมัยก่อนเรียกว่าเป็นผิวส้มนะครับแถวๆนี้ฮะมันจะเป็นขรุขระขรุขระเหมือนผิวส้มนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับด้านหลังจะเรียบตึงแล้วก็ห้ามมีเม็ดผดเม็ดกากใดๆเลยนะครับ ถ้าได้พอเจอเหรียญหนึ่งปุ๊บ เราส่องอะไรเหรียญนี้ก็ได้ฮะผมจะส่องนะฮะขั้นแรกเลยนะผมจะดูหน้าหลวงพ่อห้ามหน้าหลวงพ่อต้องเหมือนกันเป๊ะๆนะครับไม่เพี้ยน นี่ครับ แล้วเห็นเม็ดตาไหมฮะ เม็ดตาหลวงพ่อ ดูที่เม็ดตานะครับจะเหมือนปั้นแล้วก็เอามาแปะไว้เลยครับมันจะเด้งมากๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ เม็ดตาจะกลมแล้วก็เหมือนลอยๆขึ้นมาเลยฮะเป็นเด้งๆขึ้นมาเลยครับ นี่ ผมใส่แว่นแป๊บ นี่ฮะ ดูเม็ดตาหลวงพ่อนะครับ นี่เห็นไหมฮะเป็นกลมๆแล้วก็เหมือนปั้นแล้วมาแปะเอาไว้เลยครับ นี่ฮะ เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับผม นี่ฮะ กลมมากครับเดี๋ยวดูอีกเหรียญนึงก็ได้ครับ นี่ฮะ เม็ดตาหลวงพ่อจะกลม เหมือนปั้นลูกกระสุนกลมๆแล้วมาแปะเอาไว้เลยนะครับถ้าถอดปุ๊บมันจะไม่กลมแบบนี้ฮะมันจะไม่เป็นกลมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้ต้องจำไว้นะอย่างที่ผมบอกด้านข้างเขาจะเป็นเหมือนผิวส้มนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ ต่อไปผมจะดูตัวหนังสือฮะ ตัวหนังสือที่เขียนว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะ มันจะมีงองูตัวนี้ฮะที่แตกแล้วก็ไปอยู่ใต้สระเออีกทีหนึ่งครับ อันนี้ ถามว่าเก๊มีไหมเก๊มีนะครับแต่เขาจะไม่คมแบบนี้ฮะ นี่ฮะ อีกทีนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นเส้นแตกนี้ไหมครับ เก๊ก็ติดนะครับแต่มันจะไม่คมแบบนี้ฮะแล้วตัวหนังสือเขาจะขึ้นเป็นแท่งเลยครับเห็นไหมฮะ นี่ แล้วผมดู ด้านหน้านะฮะเฉพาะด้านหน้านะครับผมจะดูนี่ฮะตรงนี้จะมีเส้นแตกด้านข้างบน บนหัวแหวนเนี่ยฮะจะเป็นเส้นแตกที่ฐานนะครับแล้วก็ด้านติดนี้ฮะจะแตกเป็นเหมือนปลายลิ้นงูครับแตกเป็น2แฉกนะครับ แล้วก็ด้านนี้ฮะหอหีบลอลิงเนี่ยฮะเส้นขอบข้างล่างเขาก็จะแตกนะครับจำ3เส้นนี้ให้คมๆนะฮะเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับอันนี้เฉพาะด้านหน้านะฮะนี่ เห็นไหมครับเห็นแตกไหมครับ แตกคมมากเลยครับ ก็ดูด้านล่างนี้ครับนี่ เห็นตรงหอหีบไหมฮะเขาจะแตกแล้วก็ตรงปลายเขาก็จะแตก นี่ฮะ ด้านหน้าก็ดูประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวดูกระไหลเงินบ้างครับ ดูเหรียญกระไหลเงินนะฮะแตกเหมือนกันครับ เขาจะแตกเป็นลักษณะเดียวกันเลยครับแตกเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ดูตรงหอหีบนะครับ นี่ฮะ เขาจะแตกเหมือนกันเลยครับเป๊ะๆเลยฮะแล้วก็ดูแตกตรงงองูนี่ครับ นี่เส้นแตกตรงนี้ก็จะคมมากครับ นี่ดูเม็ดตาหลวงพ่อฮะ ทำไม นี่ครับดูเม็ดตาหลวงพ่อครับ ก็ดูผิวมะระที่ผมบอกฮะเห็นไหมฮะ เห็นผิวไหมฮะ นี่ครับ จะเป็นเหมือนกากแต่ไม่ใช่ฮะเขาเป็นในบล็อกเขาขัดบล็อกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกเหรียญนะครับ พอดูด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับเรามาดูด้านหลัง ดูด้านหลังของหลวงพ่อนะครับด้านหลังเนี่ย พื้นเหรียญเขาจะมีเส้นขนแมวสาด จากซ้ายไปขวานะครับ พื้นเหรียญนะครับจะเส้นขนแมวเนี่ยครับจะสาดจากซ้ายไปขวาอย่างนี้ครับเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ ของเก๊มีแต่ว่ามันไม่เหมือนนะครับแล้วก็เส้นเขาจะคมๆเส้นเขาจะไม่เป็นระเบียบครับจะมีฟุ้งทั่วเหรียญไปเลยครับแต่ไม่เป็นระเบียบแบบของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นเหรียญก่อนนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับเขาจะออกจากซ้ายไปขวาเลยครับ ดูกระไหลทองบ้างครับ เห็นไหมฮะ ไม่ต้องตีกล้องก็เห็นแล้วครับนี่ เส้นเขาจะเป็นเส้นวิ่งจากซ้ายไปขวาเลยครับ เดี๋ยวผมย่อลงนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะเส้นพื้นเหรียญเนี่ยครับ สำคัญมากครับเส้นพื้นเหรียญมีทุกเหรียญครับ เส้นพื้นเหรียญที่วิ่งสาดจากซ้ายไปขวานะครับ ออกจากถุงออกจากตัวหนังสือเนี่ยฮะออกจากซ้ายไปขวาเนี่ยฮะในยันยังมีเลยครับเห็นไหมครับ นี่ ส่วนตัวที่ผมดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะดูตรงยันนี้ก่อนเลยครับตัวนะ ตัวอุครับเขาจะเขียนว่าณชาลีตินะครับแต่ดูตรงตัวอุนะครับตรงปลายตรงนี้ฮะจะเหมือนเอาเล็บมือจิกลงไปครับจิกลงไป นี่ฮะตรงตัวนี้นะครับตรงตัวอุเนี่ยฮะ จะเหมือนเอาเล็บมือจิกลงไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่จิกต้องจิกคมๆอย่างนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราดูเหรียญอื่นบ้างดูกระไหลเงินบ้างครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัด นี่ เป็นเหมือนเอาเล็บจิกลงไปในยันนะครับ นี่ฮะดูเหรียญกระไหลเงินอันนี้บ้าง นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เป็นเหมือนเอาเล็บจิกลงไปเลยครับ แล้วก็ส่วนที่ผมดูนะครับ ตรงตัวติเนี่ยนะครับ ตัวล่างเนี่ยนะฮะเขาจะมีเส้นวิ่งจากตรงนี้ครับ ออกไปทางซ้ายคมๆหนึ่งเส้นนะครับ แต่เส้นนี้จะบางมากครับนี่เห็นแล้วฮะ เห็นแล้วฮะ เนี่ยฮะ เส้นบางๆเนี่ยครับผม คมๆวิ่งออกจากซ้ายไปขวานะฮะ ตรงตัวติเนี่ยครับ อย่างนี้ก็เห็นนะฮะ เนี่ยฮะ ตรงหัวตัวตินะครับ วิ่งออกไปทางซ้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู อย่างนี้ก็เห็นแล้วครับ นี่ ตรงยันนะฮะ ตรงยันตัวตินะครับ ตัวแรกเนี่ยครับ นี่ครับ คมๆเห็นไหมฮะ คมมากครับ เส้นนี้คมมาก นี่ โอเค รอยจิกตรงนี้นะฮะ นี่ก็ดูเส้นพื้นเหรียญนะครับ เส้นพื้นเหรียญเนี่ยเขาจะจางๆเหมือนเป็นลายน้ำวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมดูนะครับสำหรับเหรียญเนี่ยฮะ ตรงถอถุง ตรงคำว่าถุงนะครับ นี่ดูอย่างนี้ก็เห็นแล้วฮะ จะมีเส้นพื้นเหรียญครับ วิ่งจากตูดถุงเลยครับ วิ่งผ่า ลงมาที่ใต้ถอถุงนี่เลยครับ เห็นไหมฮะ วิ่งผ่านลงมาเข้าไปในถอถุงเลยครับ เส้นนี้นะครับ ผมจะส่องให้ดูนะฮะ มีทุกเหรียญนะครับ ถ้ามีนะฮะ โอกาสแท้สูงเลยครับ นี่ครับ คมๆ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ วิ่งจากใต้ถุงลงมาผ่านถอถุงเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วตัวหนังสือเห็นไหมครับ เขาจะเป็นแท่งเหมือนปั้นแล้วก็เอามาแปะไว้เลยครับ นี่ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งแท่งแท่งเลยครับ เห็นไหมฮะ แต่เส้นนี้สำคัญมากครับ เส้นที่วิ่งจาก ใต้ถุงเงินนะครับ เข้าไปในถอถุงนะฮะ เส้นนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญอื่นบ้างฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ ดูอย่างนี้ก็จะเห็นแทบจะเห็นแล้วฮะ เส้นพวกนี้คมมากครับ ดูตาเปล่ายังเกือบเห็นเลยครับ นี่ฮะ แต่ถ้าเราส่องปุ๊บเราจะเห็นว่ามันคมมาก วิ่งจากถุงใต้ถุงเงินนะฮะ ไปหาผ่านถอถุงเข้าไปเลยครับ นี่ ก็ดูเส้นตรงตัวอุที่ผมบอกตัวตินะครับ เห็นไหมฮะ คมๆตรงอุ จิกนะครับ นี่ เห็นเส้นศาสตร์ที่พื้นเหรียญไหมฮะ เส้นขนแมวที่พื้นเหรียญครับ ผมพยายามจะพลิกให้ดู พวกนี้ฮะดูตาเปล่าก็เกือบเห็นแล้วฮะ ถ้าเป็นเหรียญที่ดูง่ายๆ ดูตาเปล่า ก็เห็นได้เลยครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ผ่านการใช้ เห็นไหมฮะ พื้นเหรียญเนี่ยครับ มันจะมีเส้นวิ่งขวางเหรียญออกไปฮะ แล้วก็ในถอถุงที่ผมบอกฮะ จากก้นเหรียญเข้าไปในถอถุง นี่จากก้นถุงเงินเนี่ยนะครับวิ่งผ่าเข้าไปในถอถุงเป็นเส้นคมๆเนี่ยฮะ ของเก๊ฝีมือล่าสุดผมเห็นทำท่ามีแล้วนะครับแต่ว่าไม่เหมือนนะครับมีแต่มันไม่เหมือนนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมดูสังเกตตัวศูนย์ตัวสุดท้ายนะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่ข้างในนี้ ตัวศูนย์ตัวเลขศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ยฮะมันจะมีเขี้ยวอยู่เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่ฮะเลขศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ยฮะมันจะมีเขี้ยว อยู่ข้างในเหมือนเขี้ยวงูเลยครับอยู่ในตัวศูนย์ อันนี้เล็กมากครับ มันจะเห็นยากหน่อย จะเป็นเขี้ยวคมๆเลยฮะอยู่ข้างในนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นเขี้ยวคมๆไหมครับที่อยู่ศูนย์ตัวสุดท้ายนะฮะ เนี่ยฮะเหมือนเขี้ยวงูที่อยู่ในปากงูไหมฮะ เดี๋ยวดูเหรียญอื่นบ้างครับ มีทุกเหรียญครับเขี้ยวนี้มีทุกเหรียญแต่ต้องพลิกดูดีๆนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะคมๆฮะคมๆออกมาเหมือนเขี้ยวเลยครับ อีกทีนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอดีแสงมันเข้าแล้วมันเป็นเงาทับไปอีกทีนึงลองฝักนี้ดิ เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งครับเผื่อมีเหรียญที่มันเห็นง่ายๆกว่านี้ อันนี้ไม่เห็นซะแล้ว มันต้องมีครับถ้าส่องธรรมดาเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วครับแต่ว่าพอมันส่องผ่านกล้องปุ๊บมันคอยจะหลบแสงแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยฮะนี่ฮะเห็นเป็นเงาๆอยู่ไหมครับเป็นเขี้ยวเลยฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ ย่อนิดหนึ่ง ดูใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวให้มันโฟกัสก่อน อึ๊บ มันไม่โฟกัสซะแล้วครับแป๊บนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวมันไม่โฟกัสฮะเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ นี่ฮะที่ตัวศูนย์ตัวสุดท้ายมันจะมีเขี้ยวอยู่ นี่คมๆเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่ชัดเลยครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะตัวศูนย์ตัวสุดท้าย อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ เราใช้ดูกันนะครับนี่ นะ ฮะสุดท้ายก็ดูธรรมชาติครับดูสีสันก็ไหลอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวจะเห็นพื้นเหรียญวิ่งเป็นเส้นศาสตร์วิ่งผ่านพื้นเหรียญออกไปนะครับ นี่ฮะ แล้วพื้นเหรียญต้องเรียบตึงไม่มีเม็ดผดใดๆเลยนะครับ นี่ฮะดู เนี่ยถ้าสะท้อนแสงอย่างนี้จะพอจะเห็นเส้นขนแมวที่วิ่งผ่าน นี่ฮะ ดูเหรียญนี้บ้าง พวกนี้เหรียญหลายหมื่นนะครับสภาพแบบนี้ แต่ถ้าสภาพใช้ๆไม่มีกระไหลหลงเหลือเลยแล้วก็หน้าเลื่อมๆหลังเลื่อมๆเป็นสภาพใช้ๆ ก็เหรียญหลักพันจนถึงแบบ 8-9 พันก็เคยมีนะครับเคยขายอยู่ นะครับสำหรับคนที่แบบอยากได้ไว้ใช้ราคาเบาๆก็เจอบ่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับจุดตายเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้อย่างที่บอกครับเขาปั๊มมีบล็อกด้านหน้ากับด้านหลังอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็ เก็บด้วยลูกผ้ามอเตอร์นะครับเก็บมอเตอร์ลูกผ้ามันก็เลยจะไม่ค่อยเหลือ มันก็จะเลยไม่ค่อยจะเหลือ ตัวตัดให้เราดูนะครับสุดท้ายเราจะมาดูด้านบนเศียรหลวงพ่อนะฮะพลิกเหรียญขึ้นมานะครับบนศีรษะหลวงพ่อนะฮะบนเศียรหลวงพ่อนะครับ เรา มันจะเหลือร่องรอยตัวตัดตรงนี้สันนิษฐานว่าเขาออกแบบมาให้มีห่วง นะครับผมแล้วก็ไปแก้บล็อกเอาห่วงออกนะครับ มันก็เลยจะมีนะฮะมันก็เลยจะมีเหมือนรอยเลื่อยในบล็อกนะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีรอยเลื่อยอยู่ดูหลายๆเหรียญคู่กันก็ได้ครับ นี่ เห็นไหมฮะ ถ้าจับ ดูด้านบนของเศียรหลวงพ่อนะครับเห็นไหมฮะ เราจะเห็นรอยบุ๋ม ตรงนี้ฮะ เดียวกันเลยเห็นไหมครับ นี่รอยบุ๋มตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเรียงอีกสัก2เหรียญก็ได้ครับ แต่ผมไม่อยากจะเรียงเยอะเดี๋ยวจมูกจะสีกัน <laughs> ดูตรงนี้ก็ได้ครับ3เหรียญนะครับแคปไว้ดูได้เลยครับผม นี่ถ้าเราเรียงตรงกันนะครับมันจะเห็น ว่าด้านบนเนี่ยจะมีรอยบุ๋มๆอยู่ตรงนี้นี่เป็นจุดตายเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมดูประจำเลยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเหรียญบล็อกประกบด้านหน้ามีครึ่งหนึ่งด้านหลังมีครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น เราจะเห็นรอยแบ่งครึ่งของบล็อกเลยครับ เห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่ามันแบ่งครึ่งชัดเจนครับมีชิ้นหน้ากับชิ้นหลังชัดเจนเลยครับ ดูด้านบนเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เราจะเห็นว่ามันมีบล็อกหน้ากับบล็อกหลังด้านข้างเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมหาเหรียญที่มันเห็นชัดๆให้นะฮะ อย่างเหรียญเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ตรงประมาณ 11 นาฬิกาเนี่ยครับ ตรงประมาณ 11 นาฬิกาเนี่ยฮะ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นชิ้นหน้า แล้วด้านหลังเนี่ยครับด้านซ้ายมือเป็นชิ้นข้างหลังคือบล็อกเขามาประกบกันแล้วก็พอปั๊มออกมาปุ๊บมันก็จะปลิ้นขอบเนี่ยฮะแล้วก็เอาไปเก็บลูกผ้าให้มันไม่คมนะครับ นี่ฮะช่วง 11 นาฬิกาทางด้านนี้นะครับทางด้าน 11 นาฬิกาเนี่ยฮะ จะหลงเหลือ ขอบประกบให้เราเห็นเป็นประจำอันนี้จุดตายเลยนะครับ ถ้าเลี่ยมมาก็ ไม่ควรซื้อนะครับควรแกะดูนะครับนี่ฮะ ถ้าหน้าหลังมันดูไม่ง่ายจริงๆยังไงก็แกะไว้ก่อนนะครับเห็นไหมฮะ ดูทีละเหรียญดูเหรียญนี้บ้างครับ นี่ฮะช่วง 11 นาฬิกาเราจะเห็น ว่ามีบล็อกหน้ากับบล็อกหลังชัดเจนเลยฮะ นี่ฮะด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ 11 นาฬิกาก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ 11 นาฬิกาก็อยู่ปลายนิ้วชี้ปลายนิ้วโป้งผมเนี่ยฮะ นี่อันนี้ชัดเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่บางทีก็จะอยู่ตรง 12 นาฬิกานี่ฮะตรงเศียรหลวงพ่อพอดี นี่ฮะ มันจะเห็นรอยแบ่งครึ่งด้วยความที่เขาเป็นบล็อกประกบนะครับมันก็จะมีชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเอามาประกบกันแล้วก็ปั๊มตัดนะครับ นี่ ดูองค์นี้องค์นี้น่าจะชัดหน่อย เห็นไหมฮะ นี่ครับผม นี่ครับ ใครมีแบบนี้นะครับส่งมานะครับ 3-4 หมื่นรับหมดนะครับ ต้องสวยนะครับต้องสวยๆกระไหล่เต็มๆแบบนี้นะครับจมูกไม่ดำนะฮะ จมูกไม่ลอกสวยๆนะครับ นี่ โอเคครับขอบคุณมากครับถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะมาสอนเหรียญหลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเปลือง เหรียญหลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงนะครับดูยังไงอันนี้บล็อกนิยมรอแตกดูยังไง นะครับ รวมถึงรูปหล่ออันนี้รูปหล่อจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะ มาสอนให้ดูอีกทีนึงว่าเวลาเราซื้อเราขายเราดูจุดตายตรงไหนนะครับรอยปาดตูดเป็นยังไงโค้ดเป็นยังไงนะครับ ใบหูเป็นยังไงตัดข้างเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยว ไว้คลิปถัดๆไปนะครับนี่อันนี้มือนับแบงค์อันนี้ก็เป็นพระหลักแสนทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็หลักแสนนะครับโอเคครับผมชอบยังไงก็กดแชร์นะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับมี พระเครื่องนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะปิดตาหลวงปู่โต๊ะผมก็เล่นนะครับยังไงก็อันนี้เป็นนาธนะนะครับอันนี้ก็ 4-5 หมื่นเหมือนกัน นะครับโสธร นะครับกรมตำรวจก็ส่งมาได้ครับเนื้อทองคำอยากได้มากครับผม แสนกว่าบาทเหมือนกันครับ พระปานนะครับก็เล่นเหมือนกันนะครับหรือว่าพวกพระทองคำอย่างเงี้ยนะฮะส่งมาได้หมดเลยครับอันนี้ก็ซื้อมาราคาทองคำนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อเขียน อย่างนี้ไม่แพงนะครับแต่ถ้าสวยๆซื้อเป็นแสนนะครับเหรียญเสมาเนื้อเงินนะครับ ปู่ทวดอันนี้ช้างปล้องนะครับปู่ทวดก็ซื้อนะครับ สภาพนี้ฮะก็ 3-4 หมื่นเหมือนกันนะครับยังไงถ้ามีเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับแล้วก็ส่งมาขายได้เลยปูทิมก็รับนะครับอันนี้เป็นปก อุยาวนะครับปก8รอบนะครับนี่ อันนี้อันหนึ่งก็ 7-8 หมื่นเหมือนกันนะครับ พร้อมตลับมันนะครับ ถ้ามียังไงก็ส่งมาได้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ